ครับเมนูวันนี้กับผมก็จะทำแกงเห็ด เห็ดนี้ผมได้ซื้อมาที่ตลาดเตือไทยก็จะเป็นเห็ด นกยุงที่เขาเรียกกันทางเหนือ แต่ทางอีสานก็จะเขาจะเรียกเห็ดข้าวแป้งนะครับ อันนี้ก็จะซื้อ3กอง50ได้ตั้งเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะนำเห็ด นี้ไปล้างแล้วก็แช่น้ำประมาณสัก15นาที แล้วก็จะแกงเห็ดใส่ชะอมนะครับผมครับหลังจากที่ผมได้เห็ดมาแล้วก็จะล้าง สองน้ำนะครับ ก็จะล้างขนาดประมาณนี้ครับจุ่มๆแล้วก็เอามือถูๆตรงโคนก็จะมีดินนะก็ต้องล้างให้สะอาดนะก่อนที่จะนำไปแกงขั้นตอนต่อไป นี่ก็คือเห็ดมันจะแตกนะครับประมาณนี้ครับเราก็ค่อยๆค่อยๆจับนี่สำหรับการล้างเห็ดแล้วก็ถูๆตรงที่ไหนมันก็จะมีติดบริเวณที่ ดอกเห็ดที่มันบานนะ ครับเมนูวันนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดใส่ปลาทูชะอมนะครับ ก็ขั้นตอนแรกเราก็จะไปเตรียมเครื่องครับขั้นตอนที่หนึ่งก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดอย่างละ1ช้อนชา แล้วก็จะเป็น2ช้อนชาก็จะเป็นลักษณะแบบโขลกให้ละเอียดก็จะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดส่วนที่2ส่วนที่3ก็จะเป็น พริกประมาณ1กำมือใส่ไปเลยครับแล้วก็กระเทียมประมาณ6 ถึง 7 กีบแล้วแต่ความชอบเราแต่ผมจะใส่ประมาณ6 ถึง 7 กีบครับเดี๋ยวเอาไป ใส่คลุกกันเลยครับผมนี่เราก็จะมาโขลกครับเรามาโขลกพริกด้านบนตับใส่นะครับตับใส่นะครับใส่ นี่ครับ ครับตอนนี้ก็จะนำ ตรงพริกที่เราหั่นเล็กน้อย โขลกก่อนนะครับนี่ก็คือการโขลกพริกก็จะใส่เกลือเล็กน้อย เพื่อที่จะให้ละเอียดครับ ขั้นตอนแรกผมก็ได้ตำเครื่องแล้วก็จะใส่เกลือประมาณ1ช้อนชานะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องแกงละเอียดนะครับผม แล้วก็โขลกไปจน ให้ละเอียดพอประมาณ ครับคือหน้าตาของพริกที่กำลังจะโขลกอยู่นะครับ ครับนี่คือหน้าตาของพริกที่กำลังจะโขลกอยู่นะครับ ครับก็จะโขลกให้ละเอียดโดยประมาณอันนี้คือขั้นตอนแรกถ้าเราโขลกละเอียดแล้วครับก็จะใส่หอมกระเทียมตามไปด้วยหอมกระเทียมนะครับประมาณอย่างละ6 ถึง 7 กีบ ตามที่เราชอบเลยนะครับใส่ไป ครับ แล้วก็จะใส่กะปิ ประมาณ1ช้อนชาครับใส่ไปเลยครับกะปิอันนี้ขาดไม่ได้เลยกะปิกับปลาร้า ครับหลังจากที่เราโขลกเสร็จก็จะเห็นหน้าตาพริกประมาณนี้ครับแล้วก็จะนำมาใส่จานนะครับนี่ก็คือ ชุดหนึ่งก็จะเป็นการโขลกพริกชุดหนึ่งก็จะเป็นการที่มีข่าตะไคร้ลงในหม้อเพื่อจะได้ เครื่องแกงนะเครื่องแกงของเห็ดก็จะมีความหอมเข้มข้นขึ้นไป ขั้นตอนที่2นะครับเราก็จะนำเครื่องแกงลงในหม้อตอนนี้น้ำก็ได้เริ่มเดือดแล้วครับเราก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยครับ จะเทไปหมดเลยครับก็จะ ทิ้งให้เครื่องแกงอยู่ประมาณสัก10 นาทีเพื่อจะได้มีกลิ่นความหอมของเครื่องเทศอันนี้คือหน้าตาของหม้อที่ผมกำลังต้มอยู่น้ำเดือดๆหมดเลยอันนี้ก็จะใส่ไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีหอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็จะเป็นขาดไม่ได้เลยก็คือ มะขามเปียกประมาณ 2-3 ข้อนะครับ ครับ หลังจากที่เราใส่เครื่องแกงไปแล้วก็ขั้นตอนที่3ก็จะตามด้วย ปลาทูครับเพราะว่าการใส่ปลาทูก่อนนี่เพื่อจะไม่ให้มีการคาวนะครับของน้ำเครื่องแกงแล้วขั้นตอนไปเราก็จะใส่ปลาทูตอนนี้ผมซื้อมา2เข่งเข่งละ25 บาทก็จะใส่ปลาทูลงไปในหม้อเลยนะครับ ครับเราจะใส่ปลาทูอยู่ประมาณสัก10นาทีหลังจากนั้นก็จะใส่เห็ดในขั้นตอนที่4นี่คือขั้นตอนที่3หรือว่า ลงไปประมาณสัก7-8นาทีไม่เกิน10นาทีก็สามารถใส่เห็ดได้เลย ครับหลังจากที่เราใส่ปลาทูไปแล้วก็จะตามด้วยน้ำปลาร้าประมาณ2ช้อนโต๊ะครับใส่ลงไปเลยครับ เพื่อให้ความเข้มข้นความนัวของ ครับหลังจากที่เราใส่เห็ดไปก่อนหน้านี้แล้วเราก็จะทำการวิธีการคนเห็ดด้าน บนขึ้นมาด้านล่างด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อจะให้เห็ดด้านบนสุกพร้อมๆกันนะครับ เราก็คนได้ประมาณนี้คนเบาๆนะครับเดี๋ยวเห็ดมันก็จะแตก ครับหลังจากที่ผมต้มเห็ดสักพักแล้วเราก็จะใส่ผงชูรสประมาณ1ช้อนชารสดี1ช้อนชาแล้วก็ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะครับเทลงไปได้เลยครับก่อนที่เราจะ นำลง ขั้นต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่5นี่เราก็จะใส่เครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงเสร็จจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก5นาทีเราก็ จะนำชะอมแล้วก็ ผักชีโรน่าในขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่คือหน้าตาแกงเห็ดในวันนี้นะครับ ขั้นตอนที่5เราก็จะใส่ชะอมลงไปในหม้อได้เลยครับตอนนี้เห็ดแกงได้ที่แล้วก็จะใส่ชะอมแล้วก็จะตำใบด้วยใบหอมในขั้น ตอนที่5นี่ก็จะลงไปลักษณะประมาณนี้ครับผมแล้วก็ตามมาด้วย ใบนางรักนะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะใส่ ชะอมลงไปแล้วก็ตามด้วยใบนางรักครับแล้วก็ลงได้เลยนะครับนี่คือการแกงเห็ด ใส่ปลาทูใบชะอมนะครับนี่ก็จะเป็นการอันเสร็จพิธีครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาในเมนูวันนี้ครับก็จะเป็นแกงเห็ด ใส่ชะอม ครับนี่ก็คือหน้าตาแกงเห็ด ชะอมใส่ปลาทูครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะการ แกงเห็ดนะครับนะถ้าท่านใดสนใจอยากลองไปทำสูตรตามผมดูก็ทดลองไปทำได้ครับ ครับนี่คือเมนูแกงเห็ดใส่ปลาทูนะครับก็จะเป็นหน้าตาน่าชิมน่าลองทานครับถ้าท่านใดสนใจก็ไปลองตามสูตรผมได้เลยนะครับ นี่คือ บอกได้เลยว่าอร่อยแซ่บอีหลีเลยครับนะถ้าใครสนใจไปลองทำดูได้เลยครับผมสวัสดีครับ